คือวันนี้ผมก็จะมาทำยำนะครับ ที่ผมพูดไว้กับช่องการินนะครับ คือผมอยากจะมาฝึกทำยำผมจะเดินทางตามความฝันก็คือเปิดร้านยำทั่วประเทศไทยนะ <laughs> ก็คือผมจะฝึกทำยำก่อนตอนนี้ผมเป็นเหมือนแบบว่ากระดาษเปล่ายังไม่มีสูตรไม่มีอะไรในหัวนะฮะวันนี้ผมก็จะมาทดลองทำยำให้กับครอบครัวผมกิน อันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์นะไม่รู้ว่าจะออกมาอร่อยหรือกินได้หรือเปล่าจะให้ทางบ้านผมชิมเพราะว่าทุกคนในบ้านผมเนี่ยเป็นคนอีสานหมดคนอีสานเนี่ยทำพวกเกี่ยวกับยำอะไรอร่อยทุกคนนะเดี๋ยวจะมาเริ่มทำมาเริ่มเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมกุ้งนะครับ แล้วผมก็จะเอาหอมใส่นะฮะหอมตาม หอมป๊อบผมจะใส่ไข่นะครับโอเคประมาณนี้จะใส่หมูยอลงไปนะครับ แล้วก็ต่อมานะคือผมจะใส่เป็นแครอทนะครับอันนี้ขึ้นฉ่ายนะอันนี้คือหอมแปรคนไทยเราเรียกว่า
ชี้เลย
เอาผักชีเลื่อยน้ำต้มของกระเทียมดองนะฮะผมก็จะมาใส่อันนี้ผมตำใส่ไป5ช้อนนะครับเมื่อกี้จากนี้ไปนะเราก็จะมาใส่บักนาวนะครับนี่ครับผมน้ำปลาใส่พริก ผมจะได้ใส่ประมาณนี้มันเยอะมาผมจะลองชิมก่อน ดีกว่าอุ้ยเหี้ย ยำเสร็จแล้วครับ โอ้โหเหี้ยใครเซ็ตเฮี้ยนวะมีแงตกตอนนึงอ่ะ ใส่โหลกว่าทำงาน
ไปเหี่ยวลูกไส้มึงทำงาน
มาว่า
พร้อมกัน
อ๋อพ่อผมเป็นตาบอดนะครับ คือไม่ใช่พ่อผมใส่แว่นเพราะแกแสบตา แกเป็นโรคตาแดง
อันนี้มันย่ำหยัง
อ่ะกูอาปากก่อนอาปาก อ่ะ เอา เป็นไง
อืมแซ่บอร่อย
โอ้บอกเขาเป็นจริงอ่ะผมจะปรับปรุง
อืมก็จริงนั่นแหละอืม
แซ่บอยู่
รสชาติใช่
ขายได้ปะ
ไปได้
พอผมตัวผมแล้วอ่ะ ซิมกุ้ง
อะไรบอก นิ้วมือเลยบอก
อ่ะเอามือก็ได้แซ่บเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดขาย เอาแบบตามว่ามันจริงจะได้ปรับปรุง เอาเร็ว
เอาอีเลีย
อ่ะ
แซ่บกว่า
ข้าว
คือพี่ผมบอกคาวนะครับจริงๆผมผิดพลาดตรงที่ใส่อะไรวะ
ไข่แดง
ไข่แดงนะครับจริงๆมันไม่ควรใส่นะครับเพราะว่า
มันใส่ได้แต่ว่ามันคนแบบเดียวเราเอาคืนเลย
นั่นปะผมค้นโดนไหมผมบรู้อร่อยหรือไม่อร่อยให้สองคำตอบ
บ่ข้าว สำหรับเอื้อยอ่ะอย่ามักเผ็ด
อ่ะ ทำมาเลยว่าจังไหนแซ่บบ่แซ่บ
มันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บมันบ่เผ็ด
บ่แซ่บคือพี่ผมบอกว่าไม่แซ่บก็คือไม่อร่อย
มันบ่
ผมทำคือผมไม่เคยทำอาหารแล้วคนไหนบอกว่าไม่อร่อยผมจะยิงทิ้งนะครับ เอาปืนมาพี่ <laughs> ซิม อุ้ย
เราล่ะ
ไอ้วันนี้ใส่ปะ
นอนแล้ว
ไปปลุกมา อันนี้หมาผมนะครับดูหมาผมมันหิวอ่ะมันเห็นผมมาทำอาหารแล้วมันบอกว่าเฮ้ยน่ากินจังเลยน่ากินจังเลยน่าอย่างเงี้ยเห็นไหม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 เห็นว่ามันหิวเฮ้ยมันรู้ ว่าอร่อยเฮ้ยพอเราเฮ้ย
ไปกินยาไปมันน่ะ
เอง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 
ดูดิไอ้มากินยำเลยนะนั่งตรงนี้นั่งพื้นเลย สบายสบายเฮ็ดตัวสบายสบายเลย นี่ที่จานเห็ดยำไอ้บอกก็มันจริงนะแซ่บบ่แซ่บกับว่าบ่แซ่บ
ว่า เออ
แซ่บก็บอกว่าแซ่บ
เออ
เอาเลยกับมือเลย
เดี๋ยวเราชิมกัน ปรุงเองมาเนี่ย
ปรุงเองเฮ็ดเองพร้อมแล้วแซ่บปะล่ะ
โอ้โห
เห็นไหม
ไม่จืดอ่ะ
เอาอีกเอาอีกกินอีก
เดี๋ยวกุ้ง เดี๋ยว คนเราเนี่ย ฮะ
คนบอกว่าจืดคนละเตี๋ยมันบอก
มันก็บ่รัว
มันไม่แซ่บเลย
มันบ่รัวรสชาติอ่ะ มันติดบ่น่ะจืด
โอเคครับคลิปนี้ปิดแล้วครับ <laughs> เราเจอกันใหม่คลิปหน้าเรามาอยู่ในเว็บ Payzone นะครับเป็นเว็บขายดีเกมและสุ่มบัตร Garena เริ่มแรกนะครับมาที่สมัครสมาชิก login เป็นด้วย Facebook หรือสมัครเป็นของเว็บก็ได้นะครับพอสมัครเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปเราคือมาเติมเงินนะครับผมกดไปที่เติมเงินเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับที่คุณมีผมจะเลือกเป็น True Wallet เบอร์ Wallet มันก็จะขึ้นให้นะครับแล้วก็ทำการโอนเลยนะครับพอเราเติมเงินเสร็จนะครับเราก็เอาเลขอ้างอิงที่มันขึ้นหน้า True Wallet นะครับไปกรอกก็ได้ทำการกรอกเลขอ้างอิงเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับมาที่ยืนยันทำรายการนะครับหลังจากนั้นนะมาที่หน้าแรกนะครับแล้วกดไปที่สุ่มกล่องรางวัลผมจะเริ่มสุ่มเป็นลัคกี้บัตรเติมเงินก่อนนะครับมาเริ่ม ขอให้ได้ขอให้ได้สักครั้งก็ยัง กูได้มาแล้ว50 บาทนี่ขอสักล้านหนึ่ง สูงสุด1,000 สูงสุด1,000กู เฮ้ยได้จริงว่ะก็มาดูกันนะว่ามันจะเติมได้จริงหรือเปล่าอันนี้บัตรทูคัดลอกมาปั๊บวางดูนะครับว่าจริงได้จริงหรือเปล่ากดยืนยัน ปุ๊บเรียบร้อยนะครับได้มาจริงๆนะครับ 1,000 บาทหลังจากนี้ไปนะครับก็เข้าสู่ในช่วงของคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับโอ้ยพูดเล่นพูดเล่นมาเดี๋ยวตามผมชิมนี่ผมจะวิจารณ์หนักๆของตัวเองนะ
มันกลมๆ
ส้มๆโอ้โหอันนี้คือคลิปนี้
จืด
อาจจะเป็นข้อผิดพลาดหลายๆอย่างที่ผมทำนะครับ สงสัยลิ้นผมมาไม่ถึงมาลองดิ
ได้มา
ดูกุ้ง
อ่า เด็
ทำไมกูกินแล้วกูรู้สึกท้อใจอะไร <laughs> มันจะอร่อยตอนไหนวะเนี่ย เอาอีกคำ
มันก็เดียว
กำลังแซ่บ
อีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียวนะ
เออมันติดตรงที่มันจืดอะไรมัน
คือข้อเสียนะครับก็คือเครื่องปรุงผมมันเข้าไม่ถึงนะครับแล้วการทำน้ำเชื่อมมันต้องทำน้ำยำก่อนคือผมอะทำแบบขั้นตอนมั่วไปหมดเลยเดี๋ยวคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปทดสอบนะครับ คือทดสอบตัวเองว่าตัวเองจะทำมาอร่อยหรือเปล่าตามขั้นสุดคือพ่อผมบอกอร่อยนะครับคือแกชอบรสชาติแบบ รสชาติอย่างนี้ของแกน่าจะไม่กินเผ็ดนะฮะแม่ผมบอกว่าโคตรอร่อยเพราะผมเอาปืนจี้แกนะ <laughs> แกบอกเลยโคตรอร่อยแต่พี่ผมอะผมจะยิงทิ้งนะเพราะว่า ข้อหาแบบว่าไม่บอกว่าไม่อร่อยนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะฮะถ้าใครมีปืนก็ส่งปืนมาให้ผมได้นะครับ โอเคพูดเล่นพูดเล่นนะก็คือ คลิปนี้ก็ถือว่า
ขนาดเราแล้ว
ทำออกมาดีเดี๋ยวพ่อ
เลยเขา
มากินให้ผมนะ
ผู้แสบผู้แสบ
กินไหมหมอผู้แซ่บกินไหม ผมกินแล้วผมผู้รู้สึกแซ่บว่ะ
ขนาดมึงแค่กันเขามึงยังมาบ่แสบเลย
นี่
เออ
มันข้อติของนึงคือมันโคตรขาวเลยไม่น่าใส่ไข่เลย
จะบอกเรามันข้าว
ไข่เค็ม
ไข่เค็มมันข้าว
คนหนาใส่
เออพ่ออร่อย
พ่อผมชอบ
พ่อชอบรส
ตอนนึงกินกับเหมียวแซ่บแล้วเหมียวพ่ออ่านใครมันไล่มากข้าวเลย
เอาไข่ใส่ ข้าว
เห็นปะ
ออกจืด
เออ นี่ ปลาแม่นี่
ๆนี่ข้าวอยู่นี่
ก็กินกุ้งเฉยๆอร่อยแต่ถ้ากินกับน้ำจิ้มไม่อร่อย
นั่น นั่น มันเป็นของสูงเลยของเฮ็ดย่ำเฮ็ดนั่น
เฮ้ยลืมอีกคนนึง
อืม
ใช่ไหม นั่นคือมันย่ำใหม่
เฮ้ยน้องสาวผมยังไม่กินเลย
บอเก่งบอ
มา
โอ้ตายกู
เพื่อน
นี่
มานะครับน้องสาวจะเป็นผมจะเป็นคนสีแตกแดกขาวอ่ะมาน้องกินกุ้งกินกุ้งกันเถอะ มาเพ่ง
โอ้โห
งำ
กินย่ำเนี่ย
เป็นไง เอาข้อเป็นจริงนะ
อืม
เฮ้ยอร่อย
ไม่ใช่
เอ้ยมันก็มึงแสบเหรอ
ก็มากิน
ย่ำใหม่ตัวนี้นะ
รสเนี่ย
มากินแล้วเนี่ย
ไม่เผ็ดอ่ะ
ผมอาจจะใช้ภาษาเป็นภาษาอีสานภาษากลางบ้างนะครับถ้าใครที่ไม่เข้าใจภาษาอีสานก็ไป search Google เอาผมไม่เขียนซับให้นะครับ <laughs> ขี้เกียจตัดยากนะโอเคก็วันนี้นะครับก็ถือว่าการทำยำวันนี้ก็
อย่างนั้น
ถือว่าเป็นการทดสอบไม่ถือกับ fail เท่าไหร่ก็ถือว่ากินโอเคได้วันนี้ก็เป็นสูตรของตัวเองก็เป็นคลิปแรกโอเคกูพูดนานแล้วไอ้คำว่าคลิปแรกเนี่ยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม
เนี่ย
Things fade every time you switch days with your back against the wall, no balls, no pay. On call and you're going insane. Nothing new, repetition, living Groundhog Day.